สวัสดีครับวันนี้เราจะมาเปิดกล่อง Panini Premier League Score 2021-2022 1 กล่องจะมี 12 แพ็ค 1 แพ็คมี 30 การ์ดนะครับ รวมทั้งหมด 360 การ์ด เรามาดูกัน นี่นะครับ 12 แพ็ค เอาละไล่ดูทีละแพ็คเลยดีกว่า นี่ก็จะเป็น base card นะครับ ก็ถือว่าสวย โอเคใช้ได้นะครับ เอดูอาร์ด เมนดี้นะครับ คนแรก คนต่อไปพลิกด้านนี่ใครวะ ลิเวอร์พูล เคอร์ติส โจนนะครับ เลสเตอร์ แคสเปอร์ ชไมเคิล นิวคาสเซิล คาลัม วิลสัน แมนซิตี้ แจ็ค กิลลิต แมนยูใครครับ ป็อกบ้า วัตฟอร์ด อิมแลนโลซา นี่ใบ RC นะครับ เป็น RC ใบแรกเอาต่อไปเบอร์ลี่ คริสวูด ก็ตอนนี้ย้ายไปนิวคาสเซิลแล้วนะครับ ลิเวอร์พูลอีกแล้ว โจต้า เลสเตอร์ คาสตันเย่ เบรนท์ฟอร์ด พอนตัส เจนสัน พลิกด้าน เบอร์ลี่นะครับ โจฮันเบิร์ก กุดมุนสัน ลิเวอร์พูล TAA เทนต์ อเล็กซานเดอร์ อาร์โน ใบต่อไป เอเวอร์ตัน เบน กอดฟี่นะครับ เด็กเก่านอริช ไบรตัน โมเป วิลล่า แม็กกินนะครับ ก็ฟอร์มดีอยู่นะครับตอนนี้ โรแมง เปโรด อ่านไม่ออก อาร์ซีเหมือนกันนะครับ จากเซาท์แฮมป์ตัน ลีด แบมแบมครับ แพทริก แบมฟอร์ด อาร์เซนอล นิโคลัส เปเป้ ไบรตัน ซอลลี่ มาร์ช นอริช แกลน แฮนลี่ สเปอร์นะครับ อ้าว แฮร์รี่ เคน วิลล่า แดนนี่ อิง เซาท์แฮมป์ตัน ไคล วอลเกอร์ ปีเตอร์นะครับ เวสต์แฮม ลูคัส ฟาเบียนสกี้ อาร์เซนอล โอ้ ใบที่เด่นสุดในรุ่นนี้นะครับ กาเบรียล มาร์ติเนลลี่นะครับ RC ด้วย มาถึง insert แล้วนะครับ เซาท์แฮมป์ตัน ไคล วอลเกอร์ ปีเตอร์ ใบเลเซอร์นะครับ เบรนท์ฟอร์ด ดาวิด ลายา RC นะครับ ใบเลเซอร์ก็สวย อ้าว ขึ้นมาเลย ออแฮนทีม อีแลน เมสเซียนะครับ ใบสุดท้ายเป็นอะไร พาโบฟอร์นาวนะครับ Breakthrough Breakthrough for now โอเค สองแรกก็ยังไม่มีอะไรมากมาย ซองที่สอง พอนตัส เจนสันนะครับ เบรนท์ฟอร์ด เบอร์ลี่เอาซ้ำละใบนี้โจฮันเบิร์กกุดมนสัน ลิเวอร์พูลเอาอาโนอีกแล้ว วูฟ ลาอูฮิมิเนส เร็วๆเลยเนาะใบเบ็ด นิวคาสเซิลอัลเมรอน ลาฮิมสเตอร์ลิง มาซิยาวไปเซบีย่านะครับตอนนี้ก็แต่เดี๋ยวคงมีแนวโน้มจะกลับมาเพราะว่าฟอร์มก็ไม่ได้ดีเด่นอะไรนะครับ วิลเลียมทอสเอกอง มาตเลวิด้า นะครับเบอร์ลี่ จอร์แดนเอนเดอร์สันนะครับลิเวอร์พูล ซูมาเล่ RC นะครับเพราะเพิ่งมาใหม่นะครับ ไม่ค่อยได้ลงเท่าไหร่ เชลซีพูลิสิตนะครับกัปตันอเมริกา จอชบาวฮิลนะครับเบอร์ลี่ บุกโยซาก้านะครับ มาร์คคูคูเลล่านะครับไบรตัน แม็กแอรอนนะครับนอริช ซนเฮงมินนะครับสเปอร์ โอเคครับใบนี้ เอาเพิ่เปิดซะแล้ว คิแลนทีนี่นะครับ ไม่ RC แล้วนะครับ แต่ก็ถือว่า เป็นดาวเด่นนะครับ มิเกลอันโตนิโอ ไมเคิลคีนนะครับ โจนี่โลเซลโซ แมตติแคทอเล็กแมคคาที่ มาติอุสกลิชนะครับ ปาเตนะครับ ลุยส์ดัง ต่อไป insert แล้วนะครับ ไบตัน โรเบิร์ตซานเชส ก็ยังไม่ใช่ใบ run เนาะเป็นใบเลเซอร์ธรรมดาอยู่เลย ลีด คาวินฟิลิปโอ้อันนี้ run นะครับ คาวินฟิลิป run 11/25ถือว่า run ต่ำนะครับโอเคอยู่ น่าจะมีราคาอยู่ครับใบนี้ ต่อไป เบรนท์ฟอร์ดลิโก้เฮนรี่นะครับ Breakthrough เป็น RC ด้วยนะครับ ใบสุดท้าย มันจะเป็น rookie card นะครับ rookie card ของสกอร์จะเป็นใคร อดัม ไอดา ของนอริชนะครับ อดัมมาซิน่านะครับ โจเซ่ซา ซาดิโอมาเน่ เจมส์แมดดิสันครับ ของเลสเตอร์ ริโก้เฮนรี่ ซ้ำนะครับ เอ็ดวาร์ดเมนดี้นะครับ เคอร์ติสโจนก็ซ้ำอีกแล้ว แคสเปอร์ชเมเคิลเฮ้อรู้สึกได้ซ้ำเยอะจังเลย คัลลัมวิลสัน กิลิช ป็อกบ้า <laughs> ซ้ำเยอะจังเว้ย อิมลานลอซา มันซองเดียวกับเมื่อกี้หรือเปล่าเนี่ย คริสวูด อเล็กซ์แมคคาที่เอ้ยทำไมอันนี้ มาติอุตกิตเอ้ย มันเอาซองเดียวกันมาให้แง่เลย ปาเตนี่ไง เหมือนกันหมด ลูอิสดังอะจอร์ซาเจนโผล่มาอันใหม่ละ แจ็คแฮร์ริสัน โอเดกาด ซาอิดเบนลามา เดมาไลเกนะครับ เด็กเก่าเลสเตอร์ ไปอยู่เอเวอร์ตันแล้ว ลูคัสมูล่า เอสลี่คอนซา คริสเตียนเบนเทเก้ ลาฟินยานะครับ ตัวนี้ก็เด่นแต่ไม่ได้ rookie นะครับ ต่อไป insert แล้วครับ insert เซาท์แฮมป์ตัน โรแมงเปเลนะครับ RC แต่ไม่ได้ run แมนยูใครโรนัลโดไหมเนี่ย มาคัสแรดฟอร์ด ด็อกเตอร์เลเซอร์ แต่ไม่ RC นะครับ insert ต่อไป ลีดหรือเปล่าเนี่ย เลสเตอร์ เจมส์แมดดิสันนะครับ แบตก็จะหมด เจมส์แมดดิสัน สกอร์ทีมโอใบนี้ก็ถือว่า โอเคนะครับ สวยอยู่สกอร์ทีม เจมส์แมดดิสัน แต่ไม่ run นะครับ เชลซี อัสปิลิเกต้านะครับ Next Level ด้านหลังก็ไม่ค่อยพิเศษเท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวขอดูสกอร์ทีม ข้างหลังก็เฉยๆมีคนแอบน้อยใจนะครับเดี๋ยวคลิปหน้าจะมาให้เขาอ่านนะครับเขาน้อยใจบอกแอบเปิดโดยไม่ให้เขา ออกเสียงอยากจะสะกดให้ฟัง เดี๋ยวเรามารอดูคลิปหน้าแต่คลิปนี้ขอไลค์เยอะๆก่อนนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้เขามาออกเสียงในคลิปต่อไปนะครับ นี่เดี๋ยวให้ดูกันนี่คือคนโปรดเขานี่ ออกเสียงหน่อยดิชื่ออะไร
เจมส์ แมดดิสัน
<laughs> เห็นไหมครับหลังจากดูบอลมานานออกเสียงสำเนียงเป้แล้ว โอเคซองต่อไปนะครับ ใบแรก พูลิสิตอีกแล้ว กัปตันอเมริกา เบอร์ลี่จอชบราวน์ฮิล ลิเวอร์พูลฟันไรนะครับ วูฟโพเดน ไลอันเฟเซอร์เอาเร็วๆเลยเนาะเราเจอตัวเด่นก่อนเบร์นาโดซิลวา วาลานะครับนักเตะใหม่แต่ไม่ RC เพราะเคยมีการ์ดมาดริดมานะครับ ดานิเอลแบ็กแมนหรือเปล่า RC นะครับคนนี้ ดไวท์แม็กนิว แอนดี้โรเบิร์ตสันนะครับ โรเบิร์ตยาวไม่มีเนาะ ใคร มาคัสฟอสนะครับ มาคัสฟอร์ด เบรนฟอร์ด ไคฮาแวร์ด คนนี้ผมก็อยากได้นะครับหน้าตาหล่อดีนะครับหล่อแบบเร็วๆอ่ะ <laughs> เบอร์ลี่แอชลีย์เวสต์วูดนะครับเวสต์วูด ป่าใต้นะ เอเวอร์ตันลูกาดีนนะครับ ตอนนี้ก็ย้ายไปไหนแล้วนะวิลล่านะครับไปอยู่กับเฮียเจิดนะครับ ให้เฮียเจิดคอยปั้นสเปอร์ฮูโกโยลิส พี่โดยังไม่มาเลย ปิแอร์เลโรเมลูนะครับคนนี้ชื่อเท่ดีนะครับนอริท RC ด้วยนะครับ เดี๋ยวจะเอาใบนี้ไปแกล้ง ในคลิปหน้านะครับ <laughs> เดี๋ยวคอยดูการออกเสียง นิโคล่าวลาสิตนะครับ ไปว่าเขาตัวเองยังอ่านออกเสียงไม่ถูกเลย อาร์เซนอลปีแอร์เอมิริกโอบาเมยองตอนนี้ก็ไปรุ่งกับบาซ่านะครับก็ถือว่าจากกันได้ดีพอไปปุ๊บอาร์เซนอลก็ฟอร์มดีขึ้นบาซ่าก็ ฟอร์มดีขึ้นเพราะเขาก็ยิงเยอะเนาะอาจจะเหมาะกับลีกลาลิก้ามากกว่า อีฟบิสซูมานะครับ คนนี้ก็ฟอร์ม drop ลงไปหน่อยนะครับ บิลลี่กิลมอร์นี่หายไปเลย เป็นดาวรุ่งเชลซีนะครับ ส่งมาให้ปั้นให้ก็หายไปเลย คริสตัลพาเลซ ทาริกมิเชลนะครับ วิลล่า เบอร์ทานเตาเล่นี่ก็เป็น super sub บ่อยๆนะครับ เซาท์แฮมป์ตัน ลิฟลาเมนโต คนนี้ผมก็ชอบนะครับ ฟอร์มดีเยี่ยมมาก เป็นเหมือนจะเป็นแบ็คมั้ง ใบนี้ RC ด้วยใบแรกของเขา เวสต์แฮม จาร์ลอตโบเว่น ก็ไม่ได้ RC แล้วแต่ ฟอร์มก็เป็นตัวแบกของเวสต์แฮมเลยนะครับ เอเวอร์ตัน เบนกอดฟี่อีกแล้ว มาอีกแล้ว ไบรตัน โมเปอีกแล้ว รู้สึกได้ซ้ำเยอะเหลือเกิน insert บ้าง นอริช แกลนเฮนรี่ เลเซอร์แต่ไม่ run นะครับ กลับด้าน เหมือนแมนยูเปล่า แมนยู พี่โด คริสเตียโน โรนัลโด อ้าว เจดอน ซานโช โอ้ ใบนี้ใบ run ด้วยนะครับ แต่ run ก็ถือว่าปานกลางไม่ต่ำมากไม่สูงมาก 49/49 โอ้ ใบนี้น่าจะได้ราคาเยอะ ใบสุดท้ายเลยนะครับ นี้นอริชไงเลยสีเหลือง แม็กซ์แอรอน สกอร์ทีมนะครับ อีกใบ กาเบรียล มาติเนลลี่ โอ้ นี้ RC Hot Rookie ใบนี้ มีราคาแน่ๆครับ หายาก เป็น RC ด้วยและ Hot Rookie ด้วยนะครับ Insert ใบแรกของมาติเนลลี่ ใครให้มา 3,000 ขายเลยครับใบนี้ เซิร์ฟหน่อยเดี๋ยวให้ฟังการออกเสียงคนนี้นะครับ คนนี้ชื่ออะไร
เกเบรียล มาติเนลลี่ มาติเนลลี่
เพราะว่าแอบได้ยินเมื่อกี้ <laughs> อดใจรอหน่อยนะครับ เดี๋ยว รอคลิปหน้าก่อน รอส่งไปเรียนที่ฝรั่งเศสก่อนนะครับ ใบแรกมาอีกแล้ว แต่ไม่ใช่เลเซอร์ครับใบนี้ เจดอน ซานโชนะครับ เคนซิม่า เป็น RC นะครับใบนี้ แต่ใครไม่รู้ไม่รู้จัก เนลสัน เซเมโด เด็กเก่าบาซ่านะครับ มาอยู่ โมฮัมเหม็ดซาร่าโอ้ เอ๊ะเมื่อกี้ได้มาเน่ไปแล้วเนาะมาเน่ซาร่าขาดแฟมิโน่แต่ถ้าแฟมิโน่ไม่เป็นไรเพราะว่าเรามีโจต้าอยู่ เลสเตอร์เจมี่วาร์ดี้เจมี่วาร์ดี้ เตเลมันซะงั้น แต่คนนี้ผมก็ชอบนะครับ พอตอนไปเบรกคนนี้เคลื่อนได้ลายเซ็นเข้ามาโอเคอยู่ แต่เหมือนงอแงอยากย้ายทีม เบรนท์ฟอร์ดเซจี้คานอสเหมือนจะดังด้วยมั้งคนนี้ RC เชลซีชิลเวล อันนี้ไม่ชอบเลยเด็กเก่าเลสเตอร์ แต่ก็ยอมรับมันเก่งจริง แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด อ้าว อีกแล้วด็อกเตอร์อีกแล้ว เห็นหัวผมรู้เลย เดาได้เลยเลสเตอร์ไง โงกุลเชื่อไหมว่าโงกุล โซยุนชูเชื่อ เห็นหัว ก็รู้ว่าซุปเปอร์ไซย่า นี่ครับเลสเตอร์ คากล่าโซยุนชูนะครับ พี่โงกุลของเรา ฟอร์มแย่นะช่วงนี้ โจลิงตันนะครับอันนี้ก็เหมือนเกิดใหม่นะครับ ได้ปรับตำแหน่งใหม่ก็ฟอร์มดีขึ้น เฟรันตอเรสย้ายไปบาร์ซ่าแล้วนะครับ พี่โดไม่มาสักทีเนี่ยพี่โด บูโน่แฟร์นาน ก็โอเค ไม่ใช่ RC แต่เป็นใบแรกที่ผมเคยมีของเขาเลยนะครับไม่ค่อยชอบเท่าไหร่เพราะว่า เก่งจริงแต่ขี้โวยวายขี้หงุดหงิดเมนไม่มาหรือเปล่าไม่รู้ อดัมมาซิน่านะครับ RC ขอแค่วาร์ดี้กับพี่โดก็อยากจะได้ เชอดัมนะครับ พาโบฟอร์นาวมาคู่เลยเอ๊ะเหมือนจะมาแล้วเนาะฟอร์นาวอลัน โอลิเวอร์สคิปอ๋อเอ้าเพิ่งรู้นะเนี่ยว่าเป็น RC จริงดิเห็นเล่นมาตั้งนานละ เอมิโลมาติเนสตอนแรกชอบนะเพราะว่าสู้ชีวิตดีแต่ตั้งแต่ทำท่ากวนตีนใส่ พี่โดต่อเอ๊ะใส่ใครนะบรูโน่หรือเปล่าตอนยิงไม่เข้านี้ ความชอบหายไปเยอะหน่อย โจชิมแอนเดอร์เซนนะครับ ดานิเอลเจมส์นะครับ ถือว่าเป็น RC ของลีดเพราะว่าก่อนหน้าอยู่แมนยูเนาะ ตัวนี้เหมือนผมคือวิ่งเร็ว <laughs> อดัมลาลาน่าเด็กเก่าหง เอาไปเผาทิ้งดีไหมเนี่ย <laughs> นอริช มิลอดลาชิก้านะครับ RC พาเลต ชอนฟิลิป มาเตต้านะครับ ลีด อารันเมซิเยนะครับ เซาท์แฮมป์ตัน นาธานเลดมอน ดิคเคนไรส์นะครับ ไม่เป็น RC แล้ว ไอ้นี่แหละ บิสก้าวะเนี่ย insert ไม่ใช่ลีด ใครวะ ลาฟินยาไงเลย เอ้า แดนเจมส์ เลเซอร์ ไม่รัน เซาท์แฮมป์ตัน รู้สึกจะเยอะจริง เซาท์แฮมป์ตัน แมคคาที่ รันต่ำ แต่เลขสวยอยู่นะครับ เห็นไหม 15/25 15/25 อ้าว แคสเปอร์ เป็น all hand team โอเคหน่อยนะครับ นี่อะไรเนี่ย เบรกทูไงเลย ลิโก้เฮนรี่ เบรกทู มันจะซ้ำหรือเปล่าวะ ไอ้ลิโก้เฮนรี่เนี่ย เดี๋ยวขอ stop ไว้ชั่วคราวนะครับ เหมือนแบตใกล้จะหมดแล้ว ขอเสียบแบตก่อนแล้วกัน